วันนี้พามาพามาดูอ่างเก็บน้ำนะครับ มาดูว่าน้ำเยอะหรือเปล่า ก็ วิวบนนี้ค่อนข้างจะดูดีนะครับ แล้วลมแรงมากเลย ป่าก็เขียวสดใสนะครับ เข้าหน้าฝน ก็ถือว่าสวยงามครับ ก็เป็นอ่างเก็บน้ำ ประจำตำบลนะครับ ถือว่าการเกษตร ก็ได้ใช้ที่นี่นะครับ ก็ปล่อยน้ำให้การเกษตรทั้งปีนะครับ แต่ปีนี้ยังยังน้ำยังไม่เต็มนะครับ เพราะว่าเพิ่งเข้าหน้าฝน เพิ่งเข้าหน้าฝนนะครับ น้ำยังไม่ทันเต็ม ยังไม่ทันล้นสปริงเวย์เนาะ ทางนี้ก็สวยงามนะครับวิว เป็นที่ออกกำลังกายของชาวบ้านนะครับ เวลาเช้าๆ หรือตอนเย็นๆเขาก็จะมาออกกำลังกายกันแถวนี้นะครับ แล้วก็ได้ชมบรรยากาศ บรรยากาศดีครับ มีหมู่บ้านคนให้เห็น อ่า เป็นวิวที่ สวยงามครับ สบายตามากๆ ทางโน้นก็มีไร่ข้าวโพดด้วยนะครับ บรรยากาศดีครับ ถือว่าบรรยากาศดีมาก เหมาะสำหรับอ, ออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เสียงอ่าเสียงอยู่ข้างล่างนะครับเสียงข้างล่างมีน้ำเสียงน้ำออกเนาะเสียงน้ำประตูน้ำเขาเปิดไว้นะครับพอประมาณ ได้หล่อเลี้ยงคลองหล่อเลี้ยงปลาหรือสัตว์น้ำตามคลอง ได้ยินเสียงอยู่ข้างล่างนะครับ ก็เปิดไว้ไม่ไม่แรงมากนะครับ สวยงามครับ ถือว่าสวยงามมากๆที่เหมาะสำหรับออกกำลังกายมากๆเลยครับ